สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ซี อี โอ สบู่แบรนด์ทอไหมกัน
จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอเคเลยค่ะ
วันนี้ ซี อี โอ ไปขายสบู่ให้ใครครับ
ไปขายให้ผอ.นายค่ะ
แล้ว
ตอนแรกนะคะ ก็จะไปแบบส่งงานตามปกติให้คนอื่นค่ะ
แล้ว
ก็คือตอนแรกก็คิดแบบอยากหาเงินไง ก็เลยคิดออกว่าจะเอาสบู่ไปขายผอ.นา
ครับ
ก็เลยแบบหยิบสบู่ไปสักหนึ่งก้อนก่อนเผื่อผอ
อ่าแล้ว
ก็คือแบบกลัวผอ.นาจะไม่เอาก็เลยเอาไปหนึ่งก้อนก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วก็แบบเข้าไปปกติในห้องผอ.นาค่ะ
อืม
ก็เลยบอกผอ.นาว่าสนใจซื้อสบู่แบรนด์ทอมใหม่ไหมคะ
เป็นสบู่แบรนด์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะผอว่าไงคะ พอรู้ว่าเป็นแบรนด์ตัวเอง
ผอ.นาก็บอกว่าทำแบรนด์เองเลยเหรอเนี่ยเก่งจังเลย
อืม ผอชมด้วย
ใช่ค่ะผอ.ชมค่ะ
แล้วก็เลยยื่นให้ผอดูเหรอ
ใช่ค่ะ ให้ผอ.ลองดูก่อนว่าโอเคไหมจะซื้อไหม
ให้ให้ทำยังไงทำยังไง
ก็คือให้จะบอกว่าข้างในจะมีของแถม
หยิบ หยิบสบู่ขึ้นมาเหรอ
ใช่ คือแบบหยิบสบู่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยค่ะ ข้างๆเขาจะมีแบบส่วนผสมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะจะมีบอกว่ามันคืออะไรใช่ค่ะ
สรรพคุณเหรอ อ๋อ แล้วผอเลยอ่าน
ใช่ค่ะพออ่านเสร็จผอ.นะก็ซื้อสักก้อนหนึ่งก็ได้แบบโอ้ my god แบบแบบตกใจมากผอ.มาแบบซื้ออะ
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะผอ.นาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ
เออ
คือหนูเซอร์ไพรส์มากที่ผอ.
ก็เลยควักตังค์จ่ายให้เลยหนึ่งก้อน
นาซื้ออ่ะ ใช่ตอนแรกแบบ
แล้ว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 ยังไงต่อ เราจะปิดการขายมากกว่านั้นทำไงดี
ก็คือแบบตอนแรกผอ.นาเขามีแบงค์พันใช่ไหมหนูก็เลยไปขอตังค์แม่แบบเป็นเงินทอนนะคะทุกคน
ใช่ อืมอืม
แต่นะว่าแม่อะมันจะมีลิ้นชักที่ใส่กระเป๋าแม่ใช่ไหมล่ะ
อืม
พอแม่หยิบเงินทอนปุ๊บแม่เขาอะเหลือบไปเห็นอ่าสบู่เนี่ยอีกสองก้อน
ครับ แล้วทำไง
หนูก็เลยคิดไอเดียออกหนูก็เลย
ว่า
เอาแบบจะเอาสบู่ไปขายผอ.นาอีกสองก้อนแบบ
ไปขายเพิ่ม
ใช่แบบโปรโมชั่นพิเศษลดราคา
แล้วทำยังไงถึงจะขายเพิ่มได้ อ๋อจัดโปรโมชั่นเลย
ใช่ค่ะ
ลดราคาด้วย
ใช่สามก้อนสามร้อย
สามก้อนสามร้อย
ใช่
สำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
โอ้ยสำเร็จด้วย ปรบมือปรบมือ เก่งมาก สรุปก็เลยขายได้สามก้อนเลย
ขายได้สามก้อนเลยค่ะใช่ค่ะ
ให้กับผอนา อืม จัดโปรโมชั่นสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว
ใช
โห่เก่งมากเลยนะเนี่ย สามารถปิดการขายได้ด้วย ซี อี โอ แบรนด์ทอใหม่นี่เก่งเนาะ
ค่ะ
สวยด้วยเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูสวยอยู่แล้วค่ะ
เออเลิศเชิดหญิงเลย อย่างนี้ก็วันหลังก็ไปขายอีกนะ ขายเยอะๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำโปรโมชั่นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวถ้ามีเวลาทำโปรโมชั่นให้นะ
่ ค่ะ
ค่อยเอาไปขายเพิ่ม โอเค
ค่ะ
ถ้างั้นก็บอกทุกคนว่าเออสบู่มันดียังไงดิ
ก็คือสบู่นะคะมันก็จะทำให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ
ครับ
ทำให้ลดสิวลดฝ้าได้
อืม
ทำให้หน้าเรากระจ่างใสไม่มีริ้วรอยค่ะ
อืม อืม
พอเอาไปเธอจะขาวนวลสวยเหมือนฉันเลยค่ะ
เออเหรอ อ่อนโยนด้วยใช่ไหมเพราะเด็กก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ค่ะ
อืม
สามารถเอาไปถูตัวได้นะคะ
ก้อนเท่าไหร่ครับ ก้อนเท่าไหร่
ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วนะ แล้วจัดโปร
ถูกมาก จับโปร
โปรพิเศษโปรพิเศษเฉพาะคนนะ
<laughs> ต่อพิเศษนะคะ
แต่ใครสนใจก็ทักทอไหมมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ
โอเค
โอเค
ถ้างั้นก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วเราลาไปก่อน
ลาไปก่อน บ๊ายบาย